เราทั้งหลายต้องเข้าสู่ความรู้คู่กับการประพฤติปฏิบัติ มีปิติสุขในการปฏิบัติโฟกัสมาอย่างปัจจุบัน เพื่อปฏิบัติติดต่อต่อเนื่องกันด้วยความรู้ความเข้าใจ เมื่อเรารู้เราเข้าใจการประพฤติการปฏิบัติมันจึงจะติดต่อต่อเนื่องเป็นศีลสมาธิปัญญา เราจะได้บริโภคสิ่งต่างๆที่เข้ามาด้วยความรู้ความเข้าใจคือด้วยสติสัมปชัญญะหรือด้วยสติด้วยปัญญา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกพวกเราทั้งหลายเนี่ยเราเกิดมาเพื่อมารู้มาเข้าใจ บริโภคทุกอย่างด้วยสติด้วยปัญญา เราจะได้มีข้อสอบแล้วตอบด้วยภาคประพฤติภาคปฏิบัติ ต้องทำอย่างนี้ การประพฤติปฏิบัติเนี่ย ทุกคนต้องรู้เราไปเรียนไปศึกษามันเป็นการวัดระดับความรู้เขาให้ใบประกาศเราเราจบอนุบาลจบประถมจบมัธยมจบอุดมศึกษาจบอะไรต่างๆมันเป็นการวัดความรู้พื้นฐาน แล้วเป็นตำแหน่งที่เขารับรองเรา เรารู้เราเข้าใจเนี่ยความรู้ที่วัดระดับให้เราก็ต้องเอาเข้ามาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติไม่ใช่เอาความรู้นั้นมาเป็นนิติบุคคลตัวตน เรารู้เราเข้าใจจะได้รู้พระธรรมพระวินัยรู้ความหมายของเราว่า เราเกิดมาทำไม ทำไมเราต้องเกิดมาทำไมเราต้องไปเรียนหนังสือ ไม่เรียนหนังสือไม่ได้หรือ ทำไมเราต้องทำงานไม่ทำงานไม่ได้หรือ ทำไมเราต้องปฏิบัติธรรม ไม่ปฏิบัติธรรมไม่ได้หรือ เราต้องรู้เข้าใจ ในการประพฤติปฏิบัติ เราทั้งหลายเนี่ยสมมุติที่เขาแต่งตั้ง ในระดับความรู้ความเข้าใจในการเรียนการศึกษา ที่เขาให้เราเป็นข้าราชการนักการเมืองเนี่ย จะได้เอาตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นบริสุทธิ์ที่คุณทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพ เพื่อเป็นประโยชน์เราเองเป็นประโยชน์ของคนอื่นเป็นประโยชน์ของมหาชน เราต้องเข้าใจว่าเราเกิดมาทำไมเราเรียนหนังสือทำไมเราไปทำงานทำไม มีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติ ให้เรารู้เข้าใจจะได้เข้าสู่มาตรฐาน อักษรย่อที่ว่าเข้าสู่มอก ทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพ เราจะไม่ได้หลงงมงาย ความหลงงมงายเนี่ยเรียกว่าไสยศาสตร์ ถ้าไม่เข้าใจมันก็จะไปตามสิ่งแวดล้อม เห็นรูปสวยๆก็ร้องโอยโอยโอยไป ได้ยินเสียงเพราะๆก็ร้องโอยโอยโอย ไม่สวยก็ร้องโอยอีกสวยก็ร้องโอยอีก ให้รู้เข้าใจเราจะได้รู้ว่าเนี่ยคือข้อสอบนี่คือข้อตอบ เราต้องมีปิติสุข เอกคตาในการประพฤติปฏิบัติในปัจจุบัน เราเอาความไม่ถูกต้องนำชีวิตมันแก้ปัญหาไม่ได้แน่นอน ยิ่งเราเรียนเราศึกษามากก็ยิ่งสร้างปัญหามากถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจ เรียกว่าผู้ที่เรียนมากนั่นแหละจะเป็นโจรใหญ่กว่าผู้ที่เรียนน้อยซะอีก เราคิดดูดีๆสิ พวกที่เรียนมากพวกที่มีความรู้มาก ได้บริโภคทุกอย่างสะดวกสบาย perfect มีบ้านหรูมีรถหรูมีอะไรหรูหราทั้งนั้นมียศมีตำแหน่งหรู แต่ว่าความไม่รู้ไม่เข้าใจด้วยความเป็นนิติบุคคลตัวตน คนพวกนี้กลับไม่มีความสงบ เป็นคนไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเต็มไม่รู้จักพอ คนพวกนี้กลับเป็นโรคจิตโรคประสาทมากกว่าคนที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาเสียอีก เพราะมันเป็นการเรียนการศึกษาเป็นการทำมาหากินเพื่อเป็นตัวเป็นตน อย่างนี้ถือว่า มันเป็นไปแต่ทางวิทยาศาสตร์มันไปแต่ทางตัวตนมันคือความไม่ถูกต้อง ผู้มีปัญญามากทั้งหลายผู้มีการเรียนทั้งหลายต้องเข้าใจ มันต้องเอาความถูกต้องเอาความพอเพียงเอาความพอดี เหมือนแพทย์ผ่าตัดสมองผ่าตัดหัวใจเนี่ยต้องมีความสงบและมีปัญญาต้องกลับมาหาความพอเพียงเพียงพอกลับมาหาความพอดีนี่แหละปัจจุบันต้องโฟกัสเข้าสู่ธรรมะเข้าสู่ธรรมนูญรัฐธรรมนูญมีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวมันจะไม่ได้ลืมเนื้อลืมตัวมันจะไม่ได้ไปแก้แต่สิ่งภายนอกมันจะแก้ทั้งตัวเราแก้ทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพจะได้มีปิติสุขเอกัคตาในการประพฤติปฏิบัติ เราทั้งหลายต้องรู้เข้าใจจะได้พากันเป็นพระได้ทั้งในเมืองหลวงในที่เจริญในภูธรในป่าในเขาก็มีความสงบมีปัญญามีปัญญามีความสงบ รู้เข้าใจอย่างนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องไปพึ่งเคมีพึ่งยานอนหลับ ความรู้ความเข้าใจเราต้องรู้เข้าใจในการดำเนินชีวิตเพราะการเรียนการศึกษาก็เพื่อความรู้เข้าใจ เพื่อมีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติ เราจะได้อยู่กับความสงบอยู่กับปัญญาถ้าเราไม่เข้าใจเราจะเป็นคนไม่สงบเป็นคนพลัดถิ่น คนไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่อยู่กับปัจจุบันธรรม อยู่กับตัวตนเนี่ยถือว่าไม่อยู่กับปัจจุบันธรรม ต้องรู้เข้าใจ ถ้ารู้เข้าใจเราจะได้ปฏิบัติในอริยมรรคให้สมบูรณ์ ทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะ คือทั้งกายวาจาใจกิริยามารยาทอาชีพ สมบูรณ์ในปัจจุบัน คิดดูดีๆเนี่ยต้นไม้ต้นหนึ่งที่เรามองเห็นด้วยตา ต้นไม้ต้นนั้นต้องได้อาหารมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่ว่ามาจากรากอย่างเดียว ต้องได้มาจากทั้งทางรากทางใบทางกิ่งก้านสาขาทางยอดตลอดปริมณฑลอากาศแสงแดดออกซิเจน ถึงจะสมบูรณ์ด้วยวิตามินโปรตีนเกลือแร่แร่ธาตุ ความรู้ความเข้าใจถึงเป็นอริยมรรคทั้งกายวาจาจริยามารยาทอาชีพ ไม่ใช่คิดเหมือนแต่ก่อน ที่ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าต้นไม้มันได้อาหารมาจากทางรากอย่างเดียว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสสอนเนี่ย การปฏิบัติมันก็ต้องได้มาจากทุกทิศทุกทางอริยมรรคมีองค์แปด มันต้องสมบูรณ์ด้วยความรู้ความเข้าใจไม่ใช่ความจำ มันถึงจะถูกต้อง มีปิติสุขเอกัคตาในการปฏิบัติ ทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพต้องเอาธรรมเอาธรรมนูญนำชีวิตเพราะความถูกต้องเป็นอย่างนี้ความจริงเป็นอย่างนี้เรียกว่ารู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์รู้ความจริงรู้อริยสัจสี่ ชีวิตเราต้องก้าวไปด้วยความรู้ความเข้าใจเข้าสู่ความเป็นมาตรฐาน ที่ต้องเอาธรรมนูญเอาธรรมนำชีวิตเนี่ย ถ้าเราไม่เอาธรรมนูญนำชีวิต เราก็เป็นได้แต่เพียงคนเนี่ยคำว่าคนเนี่ยมันมีหลายภพภูมิ ภพภูมิของคำว่าคนเนี่ย มันมีอยู่ในความหลง มันจึงเวียนวนเวียนว่ายตายเกิด ส่วนใหญ่มันจะพลัดลงสู่อบายภูมิ เป็นภพภูมิแห่งความ ไม่สะดวกไม่สบายเป็นภพภูมิที่มันไม่ดีนั่นเองเนี่ย เมื่อเอาความหลงนำชีวิตมันก็ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิด ด้วยอวิชชา คือความหลง เราจึงจะเวียนวน ตกอยู่ในภพภูมิทั้ง31นี่แหละ ร่างกายเราเป็นมนุษย์ แต่หัวใจมันไม่ได้เป็นมนุษย์ มันจะสารวนอยู่ในอบายภูมิ สังสารวัฏทั้ง31ภูมิเขาก็แบ่งเป็น3ระดับ ภพภูมิเบื้องต่ำก็เรียกว่าโลกเบื้องต่ำคืออบายภูมิ4โลกเบื้องกลาง ก็คือ มนุษย์แล้วก็สวรรค์6ชั้น โลกเบื้องสูงก็คือพรหมโลก20โลกเบื้องต่ำประกอบด้วย กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน โลกเดรัจฉานก็อยู่ในโลกมนุษย์ เปรตวิสัยคือโลกแห่งเปรต แล้วก็โลกแห่งอสุรกาย แล้วก็โลกแห่งนรก ประกอบด้วยมหานรก8ขุม อุสธนรก128ขุมยมโลกนรก320ขุม โลกันตริกนรกอีก1ขุม แล้วก็โลกเบื้องกลางอีก7ประกอบด้วยมนุษยภูมิ1สวรรค์6ชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นที่1ดาวดึงส์ชั้นที่2ยามาชั้นที่3ดุสิตชั้นที่4นิมมานรดีชั้นที่5ปรนิมิตวสวัสดีชั้นที่6แล้วก็โลกเบื้องสูงอีก20ชั้น นั่นก็คือรูปภพ พรหมที่มีร่างกาย อีก16ชั้น อันเป็นไปด้วยความละเอียดแห่ง ฌาน ในระดับขั้นต่างๆแล้วก็อรูปภพอีก4ชั้น เราต้องรู้เข้าใจเนี่ยถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจมันจะเป็นได้แต่เพียงคน คำว่าคนก็คือความหลง เอาความหลงนำชีวิตมันย่ำตกอยู่ในความไม่รู้ไม่เข้าใจ ย่ำตกอยู่ในความหลง มันก็จะวกวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน31ภพภูมินี่แหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญพระพุทธบารมีมาเพื่อยกเลิกตัวตน ไม่ทำอะไรตามใจตามอัธยาศัย ถึงเป็นความดีที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นปัญญาที่ประกอบด้วยความดี ให้พวกเรารู้เข้าใจมีปิติสุขเอกัคตาในการปฏิบัติ ความทุกข์ของเราก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะเรารู้เราเข้าใจ ปัจจุบันจึงเป็นวาระสำคัญ ให้ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ ในการประพฤติปฏิบัติทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพ ต้องมีความตั้งใจตั้งเจตนา ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ย่ำตกอยู่ในความเป็นนิติบุคคลตัวตน ตกอยู่ในภพภูมิต่างๆด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจ หัวใจเราก็มันก็จะอยู่ในภพภูมิอยู่อย่างนี้ เราไม่เข้าใจมันก็จะเป็นอบายมุขทางสู่อบายภูมิ ความไม่รู้ความไม่เข้าใจเอาความหลงนำชีวิต หัวใจของเราก็จะเป็นหัวใจที่ทำร้ายตัวเอง ความไม่รู้มันจะระเบิดตัวเองไปในตัวโดยธรรมชาติ เพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจมันเป็นระเบิดเวลา ระเบิดตัวเอง ทำให้เสียเวลาในการดำเนินชีวิตที่ประเสริฐ หัวใจเนี่ยเรียกว่าเป็นหัวใจที่บ่อนทำลายความถูกต้อง เป็นผู้ไม่รู้ความจริงไม่รู้อริยสัจสี่ ถ้าเรามองดูดีๆภาพรวมเนี่ยเรียกว่าหัวใจมันจะไปแก้ไขแต่ภายนอก มันจะไม่สมบูรณ์ทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพที่เป็นบริสุทธิ์ที่คุณ หัวใจมันจะเป็นบ่อนความหลงหรือว่าบ่อนคาสิโน ที่ผู้บริหารประเทศไม่เข้าใจเรื่องความถูกต้องเรื่องบริสุทธิ์ที่คุณ จะเอาความหลงนำชีวิต เรียกว่าอบายมุขอบายภูมิ จึงเป็นหัวใจบ่อนทำลายความถูกต้องเป็นหัวใจบ่อนคาสิโน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเยซูพระนบีมุฮัมมัด หรือศาสดาทุกศาสนา ท่านมายกเลิกอบายมุขอบายภูมิ มายกเลิกบ่อนคาสิโน แต่ความไม่รู้ไม่เข้าใจ รัฐบาลไหนก็จะมาคิดแต่จะตั้งบ่อนคาสิโน มีความเข้าใจผิดมีความเห็นผิดเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ คิดในใจว่าประเทศสิงคโปร์ก็เล็กนิดเดียวเขาร่ำรวย เพราะเขาตั้งบ่อนคาสิโน มาเก๊า ที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนเล็กๆเป็นเกาะเล็กๆเขาตั้งบ่อนคาสิโนเขาร่ำรวย ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กๆเท่ากับอำเภอหนึ่งของประเทศไทย หรือเล็กกว่าอีก พื้นที่ในมาเก๊าก็เหมือนกัน ไม่มีพื้นที่ทำเกษตรกรรมอุตสาหกรรม ก็คิดว่าการตั้งบ่อนคาสิโนทำให้รวยได้ เพราะคนมันมีความโลภมีความหลงเยอะ เราต้องตั้งบ่อนคาสิโนเราก็รวยได้เขาถึงพากันตั้งบ่อนคาสิโน แค่เรารู้เข้าใจประเทศไทยเราเนี่ยกลับมายกเลิกความถูกต้อง เขาให้มายกเลิกสิ่งไม่ถูกต้อง ยกเลิกสิ่งที่ผิด ไม่เอาความหลงนำชีวิต เราอย่ามอมเมาตัวเอง อย่ามอมเมาคนอื่นด้วยเอาความหลงนำชีวิต เราทั้งหลายต้องมามีปิติสุขในการเรียนศึกษาในการทำงาน ที่มาเป็นข้าราชการนักการเมืองที่มาเป็นนักบวช ทุกชาติทุกศาสนาต้องพากันรู้เข้าใจ เราจะได้ก้าวด้วยความรู้ความเข้าใจด้วยภาคประพฤติปฏิบัติมามีความสุขในการทำงานมีความสุขในการเรียนหนังสือมีความสุขในการทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ทั้งอรรถพยัญชนะจะได้เอาความถูกต้องนำชีวิต ยกเลิกสิ่งที่มันไม่ถูกต้องให้เรารู้เราเข้าใจ เราทั้งหลายไม่เข้าใจก็พากันเข้าใจใหม่ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้มีลมปราณมีบุญมีวาสนามีโอกาสเราต้องเอาโอกาสที่ประเสริฐพากันมีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติต้องก้าวไปด้วยความรู้ความเข้าใจ เพราะชีวิตของเราอายุขัยของเรามันอยู่ได้ร่วม100 ปีหนึ่งศตวรรษถ้าเรามีปิติสุขเอกัคตาในการปฏิบัติเอาธรรมนำชีวิตเราก็จะได้อยู่ร่วม100 ปีหรือมากกว่านั้น เราต้องเข้าสู่ภาคปฏิบัติ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้เราอย่าไปหลงอย่าไปเพลิดเพลินอย่าไปประมาทเพราะทุกอย่างมันไม่จบ เพราะมันก็มีอยู่ประจำโลก
อืม
ต้องทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมปัจจุบันเป็นวาระสำคัญแห่งการปฏิบัติ ที่หลวงปู่มั่นท่านก็สอนว่าความไม่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแน่นอน ความยิ่งใหญ่คือความไม่ยั่งยืน ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทานศีลเมตตาและกตัญญูชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้น
อืม
การบรรยายพระธรรมคำสั่งสอน ของพระศาสนาที่เป็นบริสุทธิ์ที่คุณเป็นปัญญาบริสุทธิ์ที่คุณ ของวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่านให้ปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย อันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานเจริญยั่งยืนนานในร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนามีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านเทอ
สาธุ
ญ
สาธุ สาธุ สาธุ